สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการปรับอัตราการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ตามมติ ครม. มติคณะรัฐมนตรีค่ะ เมื่อเดือนมีนาคม 2566 ที่ผ่านมารับทราบค่ะ ประกอบกับระเบียบใหม่ล่าสุด ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ค่ะ มาดูรายละเอียดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับระเบียบใหม่ก็คือในส่วนของข้อ 9 ข้อ 9 หากมีการปรับอัตราการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดค่ะ ตามมติ ครม. ก็คือมติ ครม. ที่ผ่านมาค่ะ ให้มีการปรับอัตราการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ณ เดือนที่ผู้สูงอายุมีอายุครบช่วงอายุในเดือนถัดไป หากผู้สูงอายุไม่มีวันและเดือนเกิด ให้พิจารณาวันและเดือนเกิดตามมาตรา 16 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ค่ะ ก็เป็นระเบียบที่เกี่ยวข้องในการปรับอัตราการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดค่ะ มาดูมาทวนเรื่องการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุตามขั้นบันไดนะคะ ช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาทค่ะ ช่วงอายุ 70 ถึง 79 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาท ช่วงอายุ 80 ถึง 89 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาทค่ะ และช่วงอายุ 90 ปีขึ้นไปค่ะ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาท แต่เดิมตามระเบียบเก่าหากมีการเพิ่มช่วงอายุแบบขั้นบันไดนะคะ ค่ะ ก็ตามระเบียบเดิม ระเบียบเก่านี้ก็ต้องรอปรับในปีงบประมาณถัดไปนะคะ ค่ะ ถึงท่านจะอยู่ในระหว่างปีงบประมาณ ถึงอายุจะครบ 70 80 หรือ 90 ปีแล้วค่ะ ก็ไม่มีการปรับในระหว่างปีงบประมาณ จะไปปรับช่วงไหน ถ้าเป็นระเบียบเดิม จะไปปรับในปีงบประมาณถัดไปนะจ๊ะ ค่ะ มาอ้างถึงระเบียบใหม่ล่าสุด ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งมีผลบังคับใช้ก็คือตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ระเบียบใหม่ให้มีผล ณ เดือนที่ผู้สูงอายุมีอายุครบช่วงอายุในเดือนถัดไปก็ให้มีการปรับเพิ่มขึ้นเลยค่ะ สำหรับท่านที่อายุครบ 70 80 หรือ 90 ปีขึ้นไป ถ้าในระหว่างปีงบประมาณค่ะ ถ้าท่านครบ 70 80 หรือ 90 ปีในเดือนถัดไป ท่านก็สามารถที่จะรับเบี้ยยังชีพเพิ่มตามขั้นบันไดนะคะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจาก 600 เป็น 700 จาก 700 เป็น 800 หรือจาก 800 เป็น 1,000 บาทนะคะค่ะ หนังสือล่าสุด หนังสือจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะจ๊ะค่ะ ลงวันที่ 8 กันยายน 2566 ค่ะ ก็ได้จัดสรรงบประมาณค่ะ งบประมาณตามโครงการหลักประกันด้านรายได้แก่ผู้สูงอายุ ก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2566 เพิ่มเติม จัดสรรงบมาเพิ่มเติมแล้วนะจ๊ะ กรณีมีการปรับอัตราการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดค่ะ ระเบียบใหม่มีผล 12 สิงหาคม 2566 เพราะฉะนั้นค่ะ ด่วนที่สุดหนังสือสั่งการดังกล่าวค่ะ ท่านใดที่มีอายุครบในช่วงของตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2566 ค่ะ ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพนะคะ ที่มีอายุครบ 70 80 หรือ 90 ในช่วงเดือนสิงหาคม 2566 ซึ่งเป็นเดือนที่ระเบียบใหม่ล่าสุดมีผลบังคับใช้ก็คือตั้งแต่ 12 สิงหาคม 2566 ค่ะ ก็จะมีการได้รับเบี้ยยังชีพเพิ่มนะคะค่ะ 70 ปีครบค่ะ ก็จะได้ 100 บาท เพิ่มมา 100 บาทค่ะ 80 ปีค่ะ ก็จะได้ 100 บาทนะคะ ส่วน 90 ปีขึ้นไปค่ะ ก็จะได้เพิ่มมา 200 บาทค่ะ ในเดือนกันยายน 2566 นะคะ ค่ะ ก็ท่านใดที่ครบในเดือนสิงหาค่ะ ก็กันยาท่านก็จะได้ตามที่ ผอ.น้อยนำเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันแล้วนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นค่ะ ได้จัดสรรงบประมาณมาแล้ว ในช่วงนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะคะค่ะ ก็ได้มีการประกาศรายชื่อค่ะ รายชื่อบัญชีที่ได้รับจัดสรรงบประมาณค่ะ กรณีการปรับอัตราการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดค่ะ มีบัญชีไปทุกแห่งทั่วประเทศกันแล้วนะคะ ซึ่งในขณะนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล ไม่ว่าจะเป็น อบต. หรือสำนักงานเขตอยู่ในระหว่างการเบิกจ่าย ค่ะ เบิกจ่ายเงินเพิ่มเติมนะคะ เบิกจ่ายงบเพิ่มเติมค่ะ ก็จะอยู่ที่ 1 เดือน 1 เดือน ในระหว่างที่ท่านครบ 70 80 และ 90 ค่ะ ก็รายละเอียดจะอยู่ในบัญชีกันนะคะ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยก็นำมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังกันให้ทราบนะคะ ว่าการปรับเพิ่มตามขั้นบันไดตามมติ ครม. ก็คือมติคณะรัฐมนตรีเมื่อเดือนมีนาคม 2566 ได้รับทราบ และในขณะนี้ท้องถิ่นทุกแห่งได้ดำเนินการแล้วนะจ๊ะ ได้ดำเนินการค่ะ เพื่อที่จะเบิกจ่ายงบประมาณเพิ่มเติมกรณีที่ท่านมีอายุครบ 70 80 และ 90 ในเดือนสิงหาคมค่ะ แล้วก็ในเดือนกันยายนท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพค่ะ ในส่วนที่เพิ่มเติมกันเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ก็ตามคอมเมนต์ค่ะ ก็ส่งคำถามมาได้เลย หรือจะแสดงความคิดเห็นค่ะ ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ